ก็อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะ นายกก็ไปช่วยหาเสียงนะคะ เขตนี้เขาบอกว่าต้องต่อสู้กับพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยนะคะ ก็ทันทีที่นายกอภิสิทธิ์เนี่ยเดินทางไปถึงที่บริเวณสวนสาธารณะเทศบาลก็มีชาวบ้านมาต้อนรับอย่างอบอุ่นเลย โดยเกษตรกรเนี่ยให้นายกอภิสิทธิ์นี่นะคะ นั่งรถนะคะ เป็นรถไถคูโบต้านะคะ นายกก็ยอมนั่งนะคะ ยอมทุกอย่างช่วงนี้นะ แล้วก็รวมทั้งผู้สูงอายุก็มีการผูกข้อมือให้กับนายอภิสิทธิ์ด้วยนะคะ นายอภิสิทธิ์ก็บอกว่าไม่ค่อยมีโอกาสมาภาคเหนือบ่อยนัก เพราะว่ามีปัญหาเรื่องความขัดแย้งก็เลยต้องการที่จะหลีกเลี่ยง แต่ว่าที่มาครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะมาชูนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวเหนือก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะคะ โดยมีเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกร ซึ่งก็แตกต่างจากโครงการรับจำนำแล้วก็จะมีสวัสดิการต่างๆ อย่างเช่น กองทุนสวัสดิการชาวนารวมถึงจะแก้ปัญหาสินค้าราคาแพงด้วย ซึ่งตลอดเวลาที่นายอภิสิทธิ์ปราศัยนี่ก็มีชาวบ้านไปปรบมือให้กำลังใจตลอดเวลานะคะ ก็คราวนี้ไม่ได้มีคนเสื้อแดงไปป่วนแต่อย่างใดนะคะ ไปฟังเสียงเขาปราศัยสักนิดนึงนะคะ
เยี่ยมพี่น้องทางเหนือบ่อยนัก สิ่งหนึ่งซึ่งผมยืนยันก็คือว่า ปัญหาของพี่น้องทุกปัญหา ได้ใส่ใจได้ติดตามได้แก้ไข
มัลลิกาบอก
และผมก็บอกเสมอครับว่า จริงๆแล้ว ผมมีหน้าที่ทำงานให้กับพี่น้องทุกคน ห้าสิบผมก็มาปราศัยพบปะกับพี่น้องที่พะเยา พี่น้องก็ต้อนรับ ให้ความอบอุ่นให้ เที่ยวนี้ เที่ยวนี้ก็ต้องขออนุญาตว่า มาพูดคุยกันแล้ว ได้รับความอบอุ่นเหมือนเดิม ในประเทศนี้ผมทราบดีหรือพรรคประชาธิปัตย์มีคนที่เลือกบอกว่าไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนเลือกหรือไม่เลือกเมื่อผมมาเป็นนายกรัฐมนตรีผมทำงานให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนบนความเสมอภาค